วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานแถลงข่าว Meet the Press ซีเกม ครั้งที่ สามสิบสอง ที่ห้องเธียเตอร์ชั้น สี่ อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบพระชนมพรรษากกท โดยในการแถลงความพร้อมคนที่ ห้า มีผู้แทนจาก เก้า สมาคมกีฬาแห่งประเทศไทย ร่วมแถลงความพร้อมก่อนการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ซึ่งจะจัดขึ้นที่ประเทศกัมพูชาระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ โดยนายบัวขาวบัญชาเมฆ ร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆ ในฐานะผู้จัดการทีมคิกบ็อกซิ่งทีมชาติไทยกล่าวว่า คู่แข่งครั้งนี้หนักกว่าเดิมโดยเฉพาะการที่มีโอกาสชิงเหรียญทองกับเจ้าภาพกัมพูชา ที่คิดว่าสนามจะแตกแน่นอน เพราะมีกองเชียร์เจ้าถิ่นเข้ามาเชียร์จำนวนมาก อาจจะมีเรื่องของความกดดันบ้าง บัวขาวบัญชาเมฆกล่าวต่อว่า ความกดดันคือพลังของเราให้เราฮึดสู้อย่างเต็มที่ เราคิดว่าเป็นตัวแทนนักกีฬาของประเทศไทย เราจะสู้อยู่แล้วต่อให้กดดันสักเท่าไหร่ โดยบัวขาวบัญชาเมฆได้กำชับนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งทีมชาติไทยชุดซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ว่า โดยบัวขาวได้กำชับนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งทีมชาติไทยชุดซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ว่า เราจะต้องทำผลงานให้ได้ดี ทำให้คะแนนชัดเจนมากที่สุด การที่จะคว้าเหรียญทองได้ เราต้องทำแต้มให้ได้ขาด ถ้าน็อกได้ก็น็อก